สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับผม อยู่กับผมเจ้ารถไถซิ่งนะครับ โอ้พอเรามาดูเสี่ยเอ๋เกี่ยวครับวันนี้ โอ้เมื่อกี้เราก็ไปดูเจ็ดสิบจมมานะเมื่อกี้ดูเสี่ยเอ๋เกี่ยวหน่อยเป็นไงเฮ้ยเฮ้ย ครับวันนี้จะกินตรงนี้เรียบเลยครับวันนี้ จะเต็มอุ้มครับเสี่ยเอ๋เรา <laughs> เกี่ยวในป่าเกี่ยวในป่า โอ้ได้โอกาสล่างของเจ้าของก่อนเลยเว้ย โอ้พอร้อยพอร้อย <laughs> โอ้มีข้าวไหมเนี่ย ได้ข้าวได้ข้าว อ้าวเสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วแหละ เสร็จแล้วแหละ ไม่คลุกเลยเกี่ยวเลย โอ้คุมหน้าคุมตาโจรนะนี่ วันไหนเสร็จเลย อันนี้เสร็จแล้วอันนี้ตอนนี้พี่เจ้าเลย รถจมอยู่ตอนนี้ กำลังเลี้ยวเข้ามุมเปละอยู่เลย ปนควร
จะเราเจอลาดิ
มาอีกแป๊บหนึ่งก็ถึงเอาเองแล้วมั้ง
ก็ยายพูดมาอยู่
แล้วแต่เขาเขาก็มันมีบอลลงอยู่แล้วแล้วเขาก็ลงเกี่ยวเองเลย เออเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> กี่กี่เที่ยวเลย ได้กี่บาทเที่ยวหนึ่ง ตากเลย เนี่ยเขาตากเรา ไหน ลูกจะยุกอ่ะ ลูกเขาลูกกับเมียเขา โอ้ยพ่อร้อย โอ้แม่กลับบ้านมาเอาเด้อนี่มาเอานี่ มาเอาเด้อนี่ ตอนบ่ายมั้ง ก็มันติดอยู่ตอนนี้ นาลอกเนาะคงรู้เนาะ
นายจีบเรือ จีบเรือร้อย
ไปจีไปจี ถ้าว่านาไม่มีน้ำนะครับยังมีแกะนิดหน่อยครับ เสียเอาเสียเอา โอ้ทุกวันนี้มีที่นอนด้วย นี่ก็ที่นอนก็ที่นอน <laughs> ที่นอน ครับวันนี้เขาเกี่ยวของตัวเองนะวันนี้เกี่ยวแต่เมื่อคืนแล้วไม่เสร็จนะครับ เลยจัดเลยครับนี่ นี่ครับรถเกี่ยวถ้าโอกาสว่างก็ลำของตัวเองแล้วครับตอนนี้รับจ้างครับ ของตัวเองต้องสำคัญนะครับมีรถเกี่ยวเราจะรับจ้างเพลินเข้าเจ้าของกรอบไม่ได้นะ เติมน้ำมันครับเติมน้ำมันครับ มาแล้วครับเครียดโอ้ เหลือก้นถังเลยอ่ะ <laughs> โอ้เติมทีละกะลอนมันไม่ใช่ <laughs> เรือสองเอ๊ะ
แกเด้อเป็น
เติมน้ำมันลุยเจ้ากับใหม่ครับนี่โอ้โหงานเท่าแก่นี่คิวยาวครับนี่ คิวยาวหางว่าวเลย โอ้เสียดายเลยให้ยืมยืมไอ้สายยางเองมาใหญ่กว่านี้อีกสายยาง สายยางยังเท่านี้น่ะ สายยางน้ำมันอ่ะอยู่บ้าน โอ้แป๊บเดียวหมด ซื้ออยู่ไอ้นั่นเลย อุดมเกษตร <laughs> ครับวันละกะลอนเกี่ยวทั้งวันนะเบิดมือกะลอนเดียวเกี่ยวเบิดมือ ครับประหยัดน้ำมันจริงๆคันนี้ครับเติมกะลอน นะ เขาจะลงให้อยู่รถจมอยู่ว่ะ เจ็ดสิบหมดเลยติดมุมอยู่ว่ะ <laughs> ติดสมองเนาะ เลี้ยวปุ๊บเจะอยู่เลยนาโลก นะครับ ทำนาได้แค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> เพราะถ้ามีตังค์แสนหนึ่งซื้อข้าวไว้สบายแล้วเนาะ แสนหนึ่งได้ตั้งสิบเอ็ดตันสิบสองตัน แปดบาทยี่สิบ
ช่วยเยอะเหรอ
ฮะ
ช่วย
ซื้อไปตากตากขายไง ไอ้มันจะมีคนคนตากยังมาจะซื้อเลย แค่นี้แค่นี้ก็บนกันแล้วใบแค่นี้เองแล้วก็บนอยู่ ฮะ เอาซื้อแปดบาทแล้วก็ได้ตั้งกำไรตั้งสองบาทยี่สองบาทห้าสิบเด้
การลงทุนที่เสี่ยงที่สุดคือซื้อของเขาขาย
<laughs> เอาเงินเสียรัฐนี้ได้ไงอะ
ไม่ใช่ไปยกจะลง
<coughs>
เล็กๆใจตัวใจ เฮ้ยก็ตามอุ้มโบเลย อุ้มโบดิ ตั้งเป็นอะไร
โอ้ยมาแล้ว
เข้าแนวเข้าแนวเข้าแนวใช่ไหมเข้าแนวก่อน งั้นมันจะปนของเขา
ตามเลยไอ้ที่มือปลาเลย
อันนี้เขาไม่เกี่ยวนี่
อันนี้มันคันของไอ้นี่นี่นี่ก็ให้แมวมานะ ไอ้น้องนุ่งแบบคนครั้งทุกรถโยมมาเรียกกันเนี่ย โอ้โหจะเกินเลยทุกคน
จัดไหน เราจะช่วยจะไอ้ยมเนี่ยเกิดลำบาก อุ้มไปยมแล้วหมดเลย
อ๋อก็ไม่เคยไม่ ก็เพื่อนเพื่อน
ก็พอพอสะเทือนเมียนเปล่าไม่ไหน
เพื่อนใจโจรได้พันไปซออะไรน้องซออะไรก็เคยเนาะ นี่ไอ้อันนี้ยังน่าจะโจรอยู่เลยโจรมอดบ้านโจรตัวนี้
เพราะว่าเมียนเปล่าเนาะ
เออเอาทุกหยดจริงๆครับคันนี้ <laughs> ไม่ให้เลยเหรอ โอ้จะมีสิ่งเบิ้ง
เมื่อดูดูมาเลยเพราะว่าบ้านช่วงตรง น้องกระเดากระเดาตำรวจกระเดาทอง มันคือ
อันนี้ไปอาบน้ำตอนเย็นเนาะ
ก็งานเป็นกำลังตัวหมดดอนหมดละ
กำลังดำมีเนาะอยู่ไปสี่สิบลิตรมีเลย กำลังเคมี กำลังอยู่มาเกือบพันหนึ่งอ่ะกำลังนั่นจะซื้อ
แต่วันนี้ก็ตูที่จะกินเม็ดเราก็ กีรุงราวนะกินจังไงเอ็งจอสเรกีเตเอไปกำจังจอสเรกีพาม เข้าบนเนี่ย บอกเชื่อมันลาแต่บนดี ว่าเอ็งลงทางเรกีทุกปีทุกปีน่ะ ยาก แม่เอ็งไปเราจะตู้แมว ลอย
มาเลย
โอ้ไปรถหน่อยเฮ้ยกูนั่นเลย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
กูนั่งท้องตา
แล้วก็ไถซิ่ง
เลย
งานคลิปหน้าครับผม
นั่งท้องตาน่ะ